ก็ไปอีกแล้วที่เขาสั่งทั้งเครื่องปัดปูนติดเครื่องยนต์และอันนี้ก็เป็นเครื่องตัด Joint รอยต่อคอนกรีตนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 14 แรงรับประกัน 1 ปีนะครับส่งไปที่ไหนเนี่ยอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยหินนะครับแสดงว่าหน้างานมีการใช้งานของดีนะตัวนี้เราใส่จาระบีให้ไปเพิ่มนะครับมันจะได้ลื่นๆสมมติกดปุ่มก่อนนะเดี๋ยววันนี้น้องเขาจะ packing แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยอ่ะ QC ต่อเลยครับเดี๋ยวจะได้ส่งละละเอียดมากเห็นไหมแม้กระทั่งซีลล้อนะครับจะไม่ต้องเปื้อนฝุ่นลูกค้าด้วยเครื่องยนต์ถึกๆไซส์แบบไม่ได้เล็กนะฮะ14 แรงไม่ได้แบบล้นๆเหมือน16แรงดีแล้วก็พี่เขาเอาใบตัดไปด้วยเราจะส่งเป็น2กล่องนะข้างในกล่องนี้ก็จะมีทั้งตัวกาดบางใบแล้วก็จะมีใบตัดคอนกรีตที่ลูกค้าไปด้วยนะครับจะหมดแล้วอันนั้นหยอดยางมาตอยรอยต่อคอนกรีตเช่นกันแต่เรายังไม่ปล่อยออกนะเราดีไซน์ปากกาให้อีกรอบนึงเราขอเก็บไว้ก่อนนะอันนี้ใบปัดปูนอลูมิเนียมถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นี่บูโฟดก็ออกเนี่ยวันนี้วกกลับมาที่เครื่องตัด Joint รอยต่อของคอนกรีตใครช้ารีบเลยนะเพราะว่าหมดแล้วนะเราเหลือสต็อกอยู่ในโรงงานเราเหลือแค่เครื่องสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณพี่เขามากๆนะครับจัดไปเยอะเลยหลายหมื่นเลยแล้วโอนเราด้วยโอ้ขอบคุณครับสนใจทักทายมาได้จากบ้านNBเครื่องมือช่างนะครับสวัสดีครับ